ชายชราคนหนึ่งเก็บเด็กหญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดูด้วยหัวใจทั้งหมดของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป 20 ปีเขากลับได้รับสิ่งตอบแทนที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความลับและบาดแผลในใจ คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นพบตอนจบที่ทำให้ทุกลมหายใจของคุณหยุดนิ่ง เก็บเด็กผู้หญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดู 20 ปีต่อมาผู้ชายคนนั้นได้รับการตอบแทนเช่นนี้หรือ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ กลิ่นเหม็นชื้นจากกองขยะยังคงอบอวลในอากาศ มือของชายชราสั่นเล็กน้อยเมื่อหยิบถุงพลาสติกออกจากกองสกปรก วันนั้นเขาพบเด็กทารกที่ถูกห่อด้วยผ้าขาดเก่าๆ เสียงร้องแผ่วเบาท่ามกลางความมืดและความหนาว ดวงตาใสของเด็กคนนั้นจ้องมองเขาอย่างสิ้นหวัง เขาตัดสินใจอุ้มเด็กกลับบ้านไม้เก่าๆที่ผุพัง บ้านที่แทบไม่มีข้าวสารติดหม้อ แต่มีหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตา เวลาผ่านไป 20 ปี เด็กผู้หญิงเติบโตขึ้นงดงามเหมือนดอกไม้ท่ามกลางดินโสโครก เธอกลายเป็นความภาคภูมิใจของชายชรา แต่คืนหนึ่ง ประตูไม้เก่าถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นดินแห้งดังสะท้อนก้อง เธอยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเธอแข็งกร้าวและเย็นชา มือของเธอถือซองเอกสารสีซีดที่ปิดผนึกแน่นหนา ชายชรารู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ติดขัด กลิ่นฝุ่นควันจากตะเกียงน้ำมันลอยเข้าจมูก หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอเดินเข้ามาช้าๆ ยื่นซองนั้นตรงหน้าเขา และพูดด้วยเสียงเรียบเย็นที่เขาไม่เคยได้ยินจากเธอมาก่อน ดวงตาของชายชราสั่นไหว มือที่หยบกร้านยื่นไปรับซองอย่างลังเล ความเงียบกดทับบรรยากาศจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ เขาค่อยๆแกะซองออก ขอบกระดาษแข็งเสียดกับปลายนิ้วจนรู้สึกแสบ แสงจากตะเกียงส่องให้เห็นข้อความชัดเจน มันคือเอกสารที่เขาไม่อาจเชื่อสายตาตัวเอง ตัวอักษรเรียงรายบาดลึกเข้าไปในใจ ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดซ้ำบาดแผลที่เขาไม่เคยมีมาก่อน เขาเงยหน้ามองเด็กหญิงที่เขาเลี้ยงดูมา น้ำตาคลอเบ้า แต่ดวงตาของเธอยังคงแข็งกระด้างไร้ความอ่อนโยน เสียงของเธอดังก้องในความเงียบ ทุกถ้อยคำเหมือนตัดสายใยที่เขาเคยถักทอมาเกือบทั้งชีวิต หัวใจชายชราสั่นสะท้าน ภายในบ้านไม้เก่าเสียงลมพัดลอดช่องฝา แสงไฟสั่นไหวราวกับกำลังดับลงทุกขณะ ความหนาวเหน็บเกาะกุมร่างเขาอย่างรุนแรง มือที่ถือกระดาษสั่นจนแทบหลุดร่วง เขาพยายามเอ่ยบางอย่างออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอราวกับถูกกดทับด้วยหินหนัก เธอไม่แม้แต่จะมองหน้า เพียงหันหลังเดินออกไปช้าๆ ฝีเท้าของเธอเย็นชาและเด็ดขาด เสียงประตูปิดดังสนั่น สะท้อนก้องในหัวใจชายชราที่แตกสลาย เงาของเขาทรุดลงบนพื้นไม้ที่เย็นเยือก ร่างชายชราทรุดลงกับพื้นไม้เก่า เสียงไม้ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเหมือนร้องครางไปพร้อมกับหัวใจที่กำลังแตกสลาย เขานั่งนิ่งตัวสั่นสะท้านเหมือนเลือดไหลย้อนกลับเข้าหัวใจ เขาก้มมองเอกสารที่ยังคงอยู่ในมือ ตัวอักษรสีดำบาดลึกเหมือนรอยสักแห่งการทรยศ คำพูดที่เขาไม่อยากเชื่อว่าจะออกมาจากลูกสาวที่เขาเลี้ยงมา ลมหายใจของเขาหนักหน่วง ควันตะเกียงยังคลุ้งอยู่ในอากาศ กลิ่นน้ำมันและกลิ่นไม้เก่าผสมเข้ากับความขมขื่นในลำคอ เขาหวนคิดถึงภาพวันเก่าๆ วันที่เขาอุ้มทารกตัวน้อยจากกองขยะ ผ้าที่ห่อเต็มไปด้วยคราบโคลนและเศษกระดาษ เขาจำได้ว่าเขารีบหาน้ำสะอาด ค่อยๆล้างคราบสกปรกออกจากตัวเด็กน้อย หัวใจเต้นแรงด้วยความหวังว่าจะได้เริ่มชีวิตใหม่กับเธอ 20 ปีที่ผ่านมาเขายอมอดข้าวเพื่อให้เธออิ่ม ยอมแบกถุงขยะจนหลังโก่งเพื่อให้เธอได้เรียนหนังสือ ทุกหยดเหงื่อคือคำสัญญาที่เขาให้กับตัวเองว่าจะปกป้องเธอ แต่วันนี้ สิ่งที่เขาได้รับกลับเป็นแผลลึกเกินกว่าจะเยียวยา คำตัดสินใจที่เย็นชาตัดขาดความผูกพันที่เขารักษามาแทบทั้งชีวิต เสียงลมพัดแรงขึ้น แทรกเข้ามาในบ้านไม้ที่ผุพัง ฝุ่นปลิวว่อนเหมือนเถ้าถ่านแห่งอดีตที่ถูกเผาทำลาย ชายชราน้ำตาไหลอาบแก้ม หยดน้ำตาตกกระทบกระดาษที่ยังอยู่ในมือ หมึกค่อยๆแพร่ซึมเป็นรอยด่างพร้อยแต่ยังคงชัดเจน เขายกมือสั่นเทากอดเอกสารแนบอก เหมือนกอดร่างของเธอครั้งสุดท้าย ความอบอุ่นที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความหนาวเหน็บ เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะขาดห้วง ความมืดค่อยๆครอบงำสายตา ในหูของเขาได้ยินเพียงเสียงประตูที่ปิดลงสะท้อนซ้ำไม่หยุด ทุกความทรงจำถาโถมกลับมา เสียงหัวเราะของเธอตอนเด็ก เสียงเรียกพ่อที่เคยอบอุ่นและเต็มไปด้วยรัก แต่ทั้งหมดนั้นเหมือนภาพฝันที่กำลังแตกกระจาย เหลือเพียงความจริงอันเย็นชา ที่กัดกินหัวใจของชายชราจนแทบไม่เหลือแรงจะหายใจ ชายชรายังคงนั่งแน่นิ่ง ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังออกไปจนหมดสิ้น ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด เขาเงยหน้ามองเพดานไม้ที่แตกร้าว ร่องรอยของกาลเวลาทำให้มันดูราวกับพร้อมจะถล่มลงมา ทุกสิ่งรอบตัวสะท้อนถึงความเก่าแก่ความเสื่อมโทรมและความโดดเดี่ยว เสียงลมที่พัดลอดช่องไม้ยังดังหวิว ทำให้บรรยากาศยิ่งหนาวเหน็บและน่าหวาดหวั่น เหมือนบ้านทั้งหลังจะกลืนกินเขาเข้าไป ในใจของเขาเอ่อล้นด้วยคำถาม เขาทำผิดอะไรถึงต้องเจอการตอบแทนเช่นนี้ หรือความเมตตาที่เขามอบให้นั้นไม่เคยมีค่าเลย เขาจำได้ชัดเจนถึงวันแรกที่เธอเรียกเขาว่าพ่อ น้ำเสียงเล็กแผ่วบางแต่เต็มไปด้วยความไร้เดียงสา วันนั้นเขาน้ำตาไหลด้วยความสุข มันคือวันที่เขาเชื่อว่าชีวิตเขามีความหมาย แต่ภาพความสุขเหล่านั้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นบาดแผล ทุกเสียงหัวเราะของเธอกลายเป็นเหมือนเสียงกรีดแทงในใจ ทุกคำสัญญาที่เขาให้กับตัวเองกลับถูกทำลายลงด้วยเอกสารแผ่นเดียว เขาพยายามฝืนยกตัวลุกขึ้น มือเกาะขอบโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ขาอ่อนแรงสั่นสะท้านจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว เขาก้าวไปที่ประตู ที่บัดนี้ปิดแน่นและเงียบสงัด เหมือนเป็นเส้นกั้นระหว่างอดีตและอนาคตที่ขาดสะบั้น เขาเอื้อมมือไปแตะบานประตู ผิวไม้เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ความรู้สึกเหมือนกำลังแตะผนังของคุกที่กักขังหัวใจเขา ชายชราหลับตาลง ภาพใบหน้าของเธอยังคงชัดเจน ดวงตาที่เคยมองเขาด้วยความรัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นความเฉยชาและความไม่เหลียวแล หัวใจของเขาเจ็บปวดจนยากจะทน เสียงเต้นภายในอกดังแรงและถี่รัว เหมือนกลองแห่งความทุกข์ที่ไม่มีวันหยุด เขาหวนคิดว่าบางทีการเก็บเด็กคนนั้นจากกองขยะ อาจเป็นพรที่กลายเป็นคำสาป เขาไม่อาจรู้ได้ว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกหรือกำลังลงโทษ ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง มีเพียงเสียงลมเสียงฝนที่เริ่มโปรยและเสียงหัวใจที่กำลังโรยแรง ทุกสิ่งรวมกันเป็นบรรยากาศอันน่าขนลุก ชายชราทรุดตัวลงอีกครั้ง มือยังคงกอดเอกสารแนบอกแน่น น้ำตายังคงไหลอาบแก้มไม่ขาดสาย ในความมืดมิดของค่ำคืนนี้ เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าความรักทั้งหมดที่เขามี ได้ถูกหักหลังอย่างเลือดเย็นที่สุดในชีวิต ร่างของชายชรานั่งพิงฝาผุพัง แสงตะเกียงริบหรี่ส่องเงาให้ดูเหมือนเขากำลังจมอยู่ในความว่างเปล่า เสียงหอบหายใจดังขาดห้วงเหมือนคนที่กำลังวิ่งหนีจากความจริง แต่ความจริงกลับตามหลอกหลอนเขาไม่หยุด น้ำตาที่เคยร้อนกลับกลายเป็นเย็นเฉียบ หยดลงบนพื้นไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ซึมเข้าไปเหมือนจะไม่เหลือร่องรอยให้จดจำ แต่ความเจ็บปวดในใจกลับชัดเจนเกินกว่าลบเลือน ชายชราพยายามกวาดตามองไปทั่วห้อง ทุกมุมเต็มไปด้วยของเก่าเก็บที่สะสมมาตลอดหลายสิบปี ตุ๊กตาเก่าที่เขาเคยซ่อมให้เธอเล่นตอนเด็กยังวางอยู่บนหิ้ง ชุดนักเรียนที่เธอเคยใส่ยังแขวนอยู่ข้างฝา ทุกสิ่งคือหลักฐานของความรักที่เขามอบให้ แต่ตอนนี้ สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นเหมือนรอยแผลที่กรีดซ้ำหัวใจ ทุกสิ่งที่เขาเคยภูมิใจกลับตอกย้ำว่าเขาถูกทิ้งอย่างไร้ค่า เขาเอื้อมมือไปหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมา ฝุ่นจับหนาแต่ยังคงรูปร่างเหมือนวันเก่า เขากอดมันแนบอกแน่นเหมือนกำลังกอดความทรงจำที่ยังเหลือ ดวงตาสั่นไหวเหมือนจะร้องเรียกใครสักคนกลับมา เสียงนาฬิกาเก่าแขวนผนังดังติ๊กตอก เวลายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างโหดร้าย แต่ชีวิตเขากลับเหมือนกำลังหยุดนิ่งอยู่ในวังวนของความเจ็บปวด ชายชราหวนคิดถึงรอยยิ้มของเธอ ยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้บ้านทั้งหลังสว่างไสว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพเงาในความมืด เงาที่ไม่มีวันย้อนคืน เขาเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากภายใน ไม่ใช่แค่ลมที่พัดลอดฝา แต่เป็นความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจอย่างช้าๆ ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในโลกที่ไร้ความหมาย เขาเงยหน้ามองท้องฟ้านอกหน้าต่าง มองเห็นเพียงเงาฝนที่โปรยลงมาอย่างต่อเนื่อง เสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาสังกะสีดังไม่หยุด เหมือนบทเพลงโศกเศร้าที่เล่นซ้ำเพื่อทรมานเขา เขาพึมพำคำที่ไม่มีใครได้ยิน คำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ ในห้วงความมืดนั้น หัวใจของชายชราราวกับถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆและทุกเสียงต่างกระจายหายไปในความเงียบงันของค่ำคืนที่โหดร้าย เสียงฟ้าร้องคำรามก้องไกล สะท้อนผ่านฝาบ้านไม้เก่าทำให้ทั้งห้องสั่นสะเทือน ชายชราสะดุ้งเฮือกแต่สายตายังคงพร่ามัวด้วยน้ำตา ความมืดและเสียงฟ้าผ่าทำให้บ้านทั้งหลังเหมือนถูกกลืนสู่ห้วงลึกแห่งความสิ้นหวัง เขาพยายามยันตัวลุกขึ้นช้าๆร่างกายโอนเอ็นไปมาเหมือนคนที่หมดแรงจะยืน มือเกาะขอบผนังไว้แน่นเล็บกดลงบนเนื้อไม้จนแต่เสียงกรอบแกรบ ทุกก้าวที่เขาเดินเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่แห่งความเจ็บปวด สายตาของเขาจับจ้องไปที่โต๊ะเล็กกลางห้อง บนโต๊ะยังมีรูปถ่ายเก่าๆใส่กรอบไม้เกือบผุ เป็นรูปเด็กหญิงคนนั้นในวัย10 ขวบยืนยิ้มไร้เดียงสาข้างชายชรา ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาเจ็บร้าวยิ่งกว่าเดิม เขายื่นมือไปหยิบกรอบรูปขึ้นมา ปลายนิ้วสั่นไหวลูบไปตามกระจกที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ภาพรอยยิ้มของเธอยังคงสดใส แต่ยิ่งเขามองภาพนั้นก็ยิ่งกลายเป็นเหมือนเงาที่ห่างไกล เขาทรุดตัวนั่งลงกับโต๊ะ วางกรอบรูปไว้ตรงหน้าเหมือนกำลังขอคำตอบจากภาพนิ่งนั้น เสียงฝนด้านนอกหนักขึ้นจนดังราวกับพายุจะพังบ้าน แต่เสียงในหัวของเขากลับดังยิ่งกว่า ทำไมพ่อไม่พอสำหรับเธอหรือ เขาพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงแหบพร่า คำถามนั้นลอยอยู่ในอากาศมืดมนและไร้คำตอบ มันก้องสะท้อนกลับเข้ามาเหมือนการเยาะเย้ย ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง อกบีบรัดเหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบเค้นหัวใจ ทุกจังหวะการเต้นช้าลงหนักหน่วงและเจ็บร้าว เสียงหัวใจของเขาดังก้องในความเงียบงัน ความทรงจำในอดีตแทรกเข้ามาอีกครั้ง วันที่เขาหาบขยะกลับบ้านแล้วพบขวดนมเก่าๆ เขาล้างมันจนสะอาดใส่นมราคาถูกลงไปเพื่อให้เธอกิน วันนั้นเธอยิ้มกว้างทั้งที่ยังเป็นเด็กทารก รอยยิ้มนั้นคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เขามีแรงหายใจต่อ แต่ตอนนี้ ความทรงจำที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นยาพิษ ทุกภาพเก่าเหมือนหอกที่ปักซ้ำลงกลางอก ยิ่งคิดยิ่งเจ็บยิ่งมืดมน เสียงฝนยังคงถาโถม บ้านไม้เก่ากำลังสั่นไหวเหมือนพร้อมจะพังครืน แต่สำหรับชายชราแล้วไม่มีสิ่งใดน่ากลัวอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เขากลัวที่สุดได้เกิดขึ้นแล้วในค่ำคืนนี้ เขาก้มหน้าลงน้ำตาหยดใส่กรอบรูปในมือ ภาพรอยยิ้มของเด็กหญิงเลือนหายไปชั่วขณะใต้หยดน้ำตา และในหัวใจของชายชรา เหลือเพียงความว่างเปล่าที่ลึกและมืดเกินกว่าจะอธิบาย ชายชรานั่งกอดกรอบรูปไว้แนบอก ร่างสั่นไหวเหมือนใบไม้ต้องลมแรง เสียงฝนข้างนอกกระหน่ำลงมาหนักขึ้นทุกที น้ำฝนรั่วไหลลงมาจากหลังคาเป็นสายยาว หยดกระทบพื้นไม้ดังติ๋งๆผสมกับเสียงสะอื้นของเขาที่แผ่วเบา กลิ่นอับชื้นของบ้านเก่าลอยอบอวล ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในคุกแห่งอดีต ทุกมุมห้องคือเงาของความทรงจำที่กัดกินหัวใจ โต๊ะเก่าเตียงไม้กองเสื้อผ้าที่เธอทิ้งไว้ ทั้งหมดกลายเป็นพยานเงียบของความรักที่ถูกหักหลัง เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้งแม้ขาจะสั่นเหมือนจะทรุด มือข้างหนึ่งจับกรอบรูปแน่นอีกข้างหนึ่งยันผนังพยุงตัว สายตาเหม่อมองไปที่ประตูไม้ที่เธอเพิ่งเดินจากไป เงาแห่งความว่างเปล่าทำให้ประตูบานนั้นเหมือนกำแพงที่ไม่มีทางเปิดออกอีก ลูกเอ๋ย เสียงของเขาสั่นเครือเหมือนสายลมต้องปลายไม้ไผ่ เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบกลืนหายไปกับเสียงพายุ แต่เป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เขาก้าวออกไปนอกชาน สายฝนสาดใส่ร่างกายจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม หยดน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเส้นผมขาวโพลน แต่เขาแทบไม่รู้สึกถึงความหนาวนั้นเลย เพราะความเจ็บในใจรุนแรงเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ สายตาของเขามองออกไปในความมืด ถนนดินเต็มไปด้วยน้ำขัง รอยเท้าของเธอยังชัดเจนบนพื้นเปียก เหมือนร่องรอยสุดท้ายที่เธอทิ้งเอาไว้ให้เขา เขาคุกเข่าลงตรงรอยเท้าเหล่านั้น น้ำฝนสาดใส่หน้าผสมกับน้ำตาที่เอ่อไม่หยุด มือหยาบกร้านแตะลงบนรอยเท้าเล็กที่กำลังถูกลบเลือนด้วยสายฝน หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆอีกครั้ง20 ปีพอไม่พอใช่ไหม เขาพึมพำกับพื้นดินที่เต็มไปด้วยโคลน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนคำถามที่โยนไปในความมืดโดยไม่มีใครตอบ พายุยังคงโหมแรง ฟ้าผ่าลงมาแวบหนึ่งทำให้ทั้งท้องฟ้าสว่างวาบ เงาของชายชราในสายฝนปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้ง เขาทรุดกายนั่งลงกับพื้นดินและเปียก กรอบรูปในมือแนบอกจนแน่น ร่างกายเปียกปอนเย็นชืดแต่เขาไม่ยอมปล่อย เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนว่าเขาเคยมีลูกสาวอยู่จริง เสียงหัวใจเต้นช้าลงเรื่อยๆ ลมหายใจเริ่มสั้นขาดห้วงและสั่นไหว ทุกการเต้นคือการดิ้นรนเพื่ออยู่ต่อ แต่ในใจของเขากลับรู้สึกเหมือนหมดแรงจะสู้ ท่ามกลางความมืดและเสียงพายุ ชายชรารู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กหญิงที่เคยวิ่งเข้ามากอด ไม่มีคำเรียกพ่อที่อบอุ่นเหมือนวันวาน เหลือเพียงเสียงฝนที่พรากทุกสิ่งไปจากเขาทีละน้อย และความเจ็บปวดที่กัดกินจนแทบไม่เหลืออะไรในหัวใจ ร่างชายชรายังคงนั่งจมอยู่ในโคลน สายฝนยังเทลงมาไม่หยุดเหมือนต้องการชะล้างทุกสิ่งออกไป แต่ไม่มีสิ่งใดลบเลือนความเจ็บปวดที่ฝังแน่นในใจของเขาได้ มือที่กอดกรอบรูปแน่นเริ่มชา ปลายนิ้วแข็งเพราะความเย็น แต่เขายังคงไม่ยอมปล่อยมัน เพราะสำหรับเขานั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ยึดเหนี่ยวไว้ไม่ให้แตกสลาย เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายฝนไหลผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งกาลเวลา ทุกหยดน้ำเหมือนตอกย้ำว่าเขาเหลือเพียงความว่างเปล่า ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงฟ้าแลบวูบวาบเป็นครั้งคราว เหมือนประกาศว่าโลกทั้งใบกำลังทอดทิ้งเขา เสียงหัวใจดังสะท้อนในอก แต่ละจังหวะช้าและหนักเหมือนกำลังจะหยุดลงทุกเมื่อ ความทรงจำไหลย้อนกลับเข้ามาอย่างรุนแรง ภาพเด็กหญิงที่หัวเราะวิ่งเล่นไปรอบบ้าน ภาพวันที่เขาพาเธอไปโรงเรียนครั้งแรก ภาพเธอหลับไหลในอ้อมแขนเมื่อยังเป็นเด็กเล็ก ความทรงจำเหล่านั้นอบอุ่นแต่ในค่ำคืนนี้กลับกลายเป็นไฟเผาใจ ทุกภาพเก่าไม่ใช่การปลอบโยน แต่มันคือการทำมานที่คอยตอกย้ำว่าเขาถูกทิ้งแล้วจริงๆ เขามองไปรอบๆถนนที่มืดมิด น้ำฝนไหลแรงจนกลายเป็นลำธารเล็กๆพัดผ่านรอยเท้าที่เธอทิ้งไว้ ไม่กี่อึดใจรอยเท้านั้นก็หายไปหมด เหมือนเธอไม่เคยยืนอยู่ตรงนี้ เหมือนเธอไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเลย ดวงตาของชายชราสั่นไหว เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลืนกินเขาเข้าไปช้าๆ เสียงพายุฟ้าผ่าฝนตก รวมกันเป็นเสียงโห่ร้องแห่งความเดียวดาย เขาค่อยๆเอนกายลงนอนกับพื้นดินเปียก โคลนเย็นเฉียบซึมเข้าสู่ผิวกาย ดวงตาเขาจับจ้องไปบนท้องฟ้าที่มืดมิด ความเหนื่อยล้าทั้งชีวิตถาโถมลงมาราวกับหินก้อนมหึมา พ่อแค่ครั้งเดียวขอให้เธอเรียกอีกครั้ง เสียงพร่าของเขาลอยออกมาแผ่วเบา เหมือนคำภาวนาที่ถูกกลืนไปกับสายฝน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นแทน และในความมืดนั้นดวงตาของชายชราค่อยๆปิดลง เหมือนปล่อยให้ความทรงจำครั้งสุดท้ายพาเขาหลุดหายไปจากโลกที่โหดร้ายนี้ ริมฝีปากของชายชราเผยอเล็กน้อย ลมหายใจขาดห้วงไหลออกมาเหมือนเปลวเทียนใกล้ดับ ฝนยังคงโปรยไม่หยุดร่างเขาเปียกชุ่มจนแทบแยกไม่ออกว่าน้ำใดคือฝนน้ำใดคือน้ำตา มือที่กอดกรอบรูปสั่นไหวเบาๆ ปลายนิ้วเกร็งเหมือนกำลังพยายามจับสิ่งสำคัญไว้สุดแรง ภาพรอยยิ้มในกรอบไม้เก่าเต็มไปด้วยรอยร้าวและคราบน้ำ แต่สำหรับเขามันยังคงเป็นสิ่งเดียวที่ส่องแสงอยู่ท่ามกลางความมืด เสียงพายุครืนครั่นก้องไปทั่ว แสงฟ้าแลบว่าผ่านท้องฟ้าเผยให้เห็นเงาร่างชายชราที่นอนแนบกับพื้นดินโคลน ร่างนั้นสั่นสะท้านไม่ต่างจากต้นไม้แก่ที่กำลังจะล้ม ความเงียบจากภายในใจยิ่งดังยิ่งกว่าพายุข้างนอก เขาหวนคิดถึงค่ำคืนแรกที่อุ้มเด็กหญิงจากกองขยะกลับบ้าน ความหนาวสั่นในอ้อมแขนของเขาในวันนั้น กลิ่นสกปรกจากร่างเล็กที่ถูกทิ้ง แต่ดวงตาที่จ้องมองเขากลับเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและความหวัง พ่อจะไม่ทิ้งเจ้า พ่อสัญญา เสียงคำสัญญาที่เคยพูดเมื่อ20 ปีก่อนยังดังก้องในหัว เขายังจำได้ทุกถ้อยคำจำได้แม้แต่ลมหายใจของตัวเองในขณะนั้น มันคือคำสัญญาที่ทำให้เขาเดินต่อมาได้จนถึงวันนี้ แต่ในค่ำคืนนี้คำสัญญานั้นกลับกลายเป็นเหมือนโซ่ล่าม มันตอกย้ำว่าเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อเด็กคนนั้น แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับกลับมาคือการทอดทิ้งอย่างเลือดเย็น สายฝนยังซัดสาดลงมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงหยดน้ำดังใส่กรอบรูปเป็นจังหวะถี่ เหมือนเสียงตอกตะปูลงบนโลงไม้ที่กำลังปิดปากอดีตทุกอย่าง ชายชรารู้สึกถึงความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในสติ มือที่เคยกอดกรอบรูปแน่นเริ่มอ่อนแรง ปลายนิ้วคลายออกทีละน้อย กรอบไม้เก่าหลุดจากมือ ตกกระแทกโคลนดังแฉะเศษกระจกแตกกระจาย รอยยิ้มของเด็กหญิงบิดเบี้ยว เมื่อสะท้อนกับเศษกระจกที่กระจัดกระจาย ดวงตาของชายชราพยายามจ้องไปที่ภาพนั้นอีกครั้ง แต่สายตาพร่ามัวจนแทบไม่เห็น เขาพยายามยื่นมือออกไปคว้า แต่แขนสั่นเทาไร้เรี่ยวแรง เสียงหัวใจดังอ่อนลงเรื่อยๆ ทุกจังหวะเหมือนกำลังนับถอยหลัง ลมหายใจหนักหน่วงคล้ายหินก้อนใหญ่กดทับอก ความหนาวแผ่ซ่านไปทั่วร่างอย่างช้าๆ รอบตัวเงียบงันลง แม้พายุยังคำรามแต่ในหูเขาเหมือนมีเพียงความว่างเปล่า เสียงทุกอย่างถูกกลืนหาย เหลือเพียงเสียงสะท้อนของคำว่า พ่อที่เขาเคยได้ยินเมื่อครั้งอดีต ดวงตาของเขาปิดลงช้าๆ ริมฝีปากยังคงขยับเหมือนเอื้อนเอ่ยบางสิ่งที่ไม่มีใครได้ยิน และร่างของชายชราก็ยังคงนิ่งอยู่ท่ามกลางสายฝน ในโลกที่ไม่เหลือแม้แต่ความรักเพียงสิ่งเดียวที่เขามีตลอดชีวิต เช้าวันถัดมา ฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มสว่างด้วยแสงอาทิตย์อ่อนๆ กลิ่นดินชื้นฟุ้งไปทั่วราวกับโลกกำลังฟื้นตัวจากพายุ เพื่อนบ้านเดินผ่านมาพบชายชรานอนนิ่งอยู่กลางลานโคลน ในอ้อมแขนของเขายังโอบกอดกรอบรูปที่แตกกระจาย เศษกระจกบาดมือแต่เขายังคงกอดแน่นราวกับไม่ยอมปล่อย ใบหน้าของชายชราสงบ เหมือนคนที่กำลังหลับไหลไม่ใช่คนที่ผ่านความเจ็บปวดทั้งชีวิต ดวงตาปิดสนิทริมฝีปากยังคงแตะรอยยิ้มบางเบา ราวกับกำลังได้พบความสงบที่เฝ้ารอมานาน เสียงนกเริ่มขับร้องท่ามกลางแสงแรกของรุ่งอรุณ สายลมพัดใบไม้ไหวเหมือนกำลังปลอบประโลม โลกภายนอกเดินต่อไป แต่เรื่องราวของชายชราจบลงตรงนี้ เขาทิ้งไว้เพียงบ้านไม้เก่ากองของใช้ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ และความจริงอันโหดร้ายที่ว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ตอบแทนเสมอไป แต่ในความรักนั้นเขาได้มอบหัวใจทั้งดวงไปแล้วโดยไม่ลังเล และแม้เขาจะจากไปอย่างเดียวดาย ทว่าสายฝนเมื่อคืนได้ชะล้างทุกสิ่ง เหลือไว้เพียงตำนานของชายผู้เก็บเด็กหญิงจากกองขยะ และรักเธอจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต